แม่ป่านางโจ ตอนที่งอกพระเอกกนางเอกนางลง ตอนป่านางเขางอกว่าเขาทำแบบนั้น ตอนรับรู้ข้าจากตอนอ้อมปากอ้อมคอ ตอนรับรู้ข้าจากตอนอ้อมปากอ้อมคอ กับเก่าเลยครับ กับผมเองก็คือนายนังกนาทุกคนสิ้นกับอัศวินก้องคลัง งุยจะก็เป็นเป็นเป็นปอนปอนเตอร์โกจนาโปรโมชั่นให้ตักนิด ก็ก็ใจหมากนะนานั่งนองนองนองเดียวที่บอดตาระมิ เราอยู่แห่งเดียวกันมานานแล้ว อันป่าป่าโรมีนู่นาว เราอยู่ไหนแล้วน้องนาว เอาเลยครับเราเองก็คือนายนั่งกันนะทุกคนติ้นขึ้นมาเป็นเวทีแล้วไม่จ่ายเวทีกายมวยนะเวทีตำนักการ ก้องนั่งนองเดียว หรือนั่งตาลุงเงินล้านเตงอ่ะ โอ้ไอ้หนุ่ย ไอ้หนูหนุ่ย มาต้านจังไอ้หนูหนุ่ย บริษัทที่ตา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 ดีที่มองเห็นก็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 รับรู้รับทราบด้วยกันเลยเนาะ โลกก็คือเทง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  อันตอนนี้เกี่ยงมึงลีกออกจากวงดนตรีก้องก้องก้องนกเอกาช่วยไอ้ดูนี่ มึงมึงอยู่กับวงไหนวงเงินกูหาไม่ได้ วงดนตรีที่ไหนนั่งตาลุงน้องไม่ต้องกันนะนี่กูแหล่มันเป็ดเป็ดมันมันเลย ก้าวกันแม่นั่งนงเดียวกันไม่รู้โม่ได้ตายเลยที่พบกระโตกกระตายและก้าวอยู่ในมุงเดียวกันอ๋อ ตาปนันไม่ธรรมดาด้วยอ๋อ เฮ้ยตีมาตีไปก็โม่คนหมดครั้ง โอ้ มึงว่าปลืออยากมันนี่ออกนู่นนกจ้านู่นตนนำจ้าตูตูตู เดี๋ยวจะเก็บมัก เมียไม่ปักให้โนดเลยแต่เออปรับไป เอาเลยครับก็เที่ยงนี้ก็เป็นเที่ยงที่เตของในนังคณะทุกคนสิ้นอัศวินกองคลั่ง กะโมอาโมเองก็เป็นซิดทุตองแต่ไม่ใจนายทุตัดข้องพระบรมครูนั่งจันเกลอ่าแต่เต้วจันได้นั่ง ก็เรียกว่านั่งกล่าวผู้เท้าครับ การในวันนี้ก็ ในนังคณะนี้จะมาแสดงในเรื่อง จิตอภินิหารวิญญาณคลั่งครับ นิยายเรื่องนี้จะเกิดขึ้นอย่างไรจะเกี่ยวพันไปกับนั่งนองเดียวอย่างไรหรือจะเกี่ยวพันไปกับคณะนั่งปรีชาสุวรรณสิ้นอย่างไรโปรเองที่มาที่ไปเหมือนกับมีอะไรปันได้ดลบันดาลให้ครับ ต่อจากนี้ก็ขอให้ท่านพ่อแม่พี่น้องติดตามชม จากคณะนั่งสุคนสิ้นอย่าบอกว่าโปรโมชั่นนะตอนหลังเอง บรรเลงเลย พอบอกเรานี่ก็พอเข้าใจ
โอ้ไม่เป็นไม่ได้ ไม่ต้อง
พอบอกเราแล้วเข้าใจเพลงกับหนุ่ยนี่กากรีไกลก้าวไหนจ้า แล้วโมจะปากผู้ใจจงกล เอ้ยบ้าเออเพราะเธอมีมุนกา ได้มีอะไรหนึ่งคนจะมาเทียบถ้าเปรียบเทียบกับใครอ่อน คนที่จีซี่ปลาย ไม่รู้จะได้ไปไหน นึกดู เราก็ยังไม่รู้กระตูการ เราเป็นคนปีการแต่ก็กระงานจริง กรีดยางหรือริมกวนหรือจีบยิ่งไปบาง พอได้ตังเลี้ยงครอบครัว แต่มาตุกนางฟรีไปหักหลังหรือต้อยพลาดจากข้ามา โนจากข้ามา ว่าสร้างหน้าต้องเลิกลาเสียแล้ว
แต่วัดเลยวัดเลยวัด
โอ้โห
เลยวัดเลยวัดเลยวัด
ในฉากนี้ก็เป็นฉากของหนุ่มน้อยจงกลคนพิการ หนุ่มน้อยจงกลคนพิการเป็นคนที่เกิดมาเจ้างาพัก บิดาก็มาเสียชีวิตตั้งแต่เขาเล็กๆ ต่อจากนี้ก็ จะนั่งร้องห่มร้องไห้ เพื่อจะติดตามหาเมียยี่รังไรก็ติดตามฟังจากคณะหนังสุคนศิลป์ต่อเนื่อง โง่โพตบอกป้างแล้วข้างเอ้ยมือตบอก อ๋อนี่ละมือตบบอก
คนเล่ไล่คนเหมือนกันเลย
ได้เมียหนึ่งคนก็เหมือนกับบนบท บนว่าได้เมียก็ไม่เสียความมา ได้เมียรักชื่อว่าที่ไป แต่วางลวดลาย หลังจากนี้นี่พี่ชายจงกล แม่หน้ามันน่าจะไปหน้าพวกมา เดินรอว่มรอง่ายหรือจะเฝ้าที่อยู่บอกว่ารู้ไม่ไหว ขึ้นอยู่ไปแล้วเราแสนลำบากพี่น้องเอ้ยเราแสนที่จะจากทำจริงๆเลย โอ้ ย โอ้ โอ้ยไอ้ผู้หญิงจีโกไอ้ผู้หญิงใจชั่วอีสีไพรใจเปรต ไม่นึกไม่ฝันเลยว่าแม่แจ่มจันทร์จะหนีพี่ไป พี่ยังหลงรักเธอสุดสวัสดโอ้ย ขาของเธอก็ขาวชั่ว ไม่นึกไม่ฝันเลยว่าเธอจะมีชู้ มีเนื้อหาจากรัก เต็งเต็งอ๋อเตี้ยงเตี้ยงไก่ก็ ร้องอมร้องไห้นู่นนู่นนู่นเตี้ยงร้องอยู่นู่นเต็งมาแล้วที่ อ่าสวัสดีครับน้องน้องบ้าวเจ้ารูปล่อมากี่ล่อเนี่ยอย่าทำเจอผมเลยครับพี่นุ่นเลย อ๋อสวัสดีน้องร้องอมร้องไห้ปันถือหรอกอ๋ออ๋อ หรือว่าเมียไม่อยู่เมียนี่ไปก็เนาะอ๋อ เต็ง โอ้ยผมปวดหัวเล็กน้อยพี่หนูนุ้ย มียาปวดหัวให้ผมจะแฝงไหมล่ะผมจะกินหายปวด แล้วแล้วนี่นี่นี่น้องน้องน้องที่ไปไปไปไหนแล้วเนาะ แล้วเราห้มเราให้เรียงเรียงไล่ไม่ไม่ไม่สาบานเนาะ อ๋อ เดี๋ยวนี้โดน น้องสีไพรเขียนจดหมายเอาไว้ว่า อยู่กันได้อยู่กันไปแต่ตอนนี้ แล้วกับผมบอกว่าไม่มีรูซ่าเลยก็หนีผมไปเจอแล้วครับพี่หนุ่มไม่ยายเปรตนั่น
ไอ้นั่งว่ากาแฟแก้วอ่ะ
กูไม่นึกไม่ควันว่าแม่แจ่มจันนี่จริงพวกอ้าว เหลือจังกูเลย ผมเจ้าเอ๊ะไม่รู้บัดเลือยกูขอ กูเล่มตรงใจ อยู่กันได้มนุษย์โลกนี้อยู่กันไปอยู่กันไม่ได้ก็ต้องมีไม่แล้วแกห้าวนน แต่ถ้าได้เมียไม่ไม่รู้ได้กับกลางต้นหรือบูตั้งนูเต็งกูแหละ แต่แต้วหน้าหน้าหน้าดิ่งเต้นยังมาแต่แต้วนี้นูแม่ไม่แต่แต้วนูจังเตี้ยมดนูของกะลุยลูก เอ็นเอ็นเอ็นหม้อคนนี้แต่ตามมา น้องที่ปลายใจนะ ไปเจอกับน้องที่แปลนั้นดูดวงกันเล่นน้ำลายเล็ดแต่